ลานจอดรถมีรถยนต์และรถบัสจอดอยู่นับร้อยคัน ที่กำลังแล่นทยอยกันเข้ามาจอดก็หลายสิบคัน หลวงพ่อวัดดอนเมืองพูดกับท่านพระครูว่า ในอนาคตต้องขยายลานจอดรถนะ ครับต้องขยายอีก สองถึงสาม เท่าตัว ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้ว่า ผู้วิเศษคนนี้เขาจะประกาศตนเป็นศาสดาองค์ใหม่ หลังจากนั้นคนก็จะพาแห่กันมาจากทั่วโลก ไม่เฉพาะแต่คนเอเชียเท่านั้น คนทางยุโรป อเมริกาก็จะพากันมาจนลานจอดรถไม่พอให้จอด เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง พูดเพราะรู้อนาคต แสดงว่าต่อไปคนจะขาดที่พึ่งกันมากขึ้น ผมอยากรู้ว่าเขามีดีอะไร ผู้คนถึงได้ศรัทธานับถือมากมายอย่างนี้ ท่านพระครูติงว่า แต่คนที่มา ไม่ได้แปลว่าศรัทธาหมดทุกคนหรอกนะครับ ที่มาเพราะต้องการจะมาดูก็มีไม่น้อย เหมือนอย่างผมกับหลวงพ่อ พระมัคคุเทศก์ประกาศให้ผู้แสวงบุญ ลงมาตั้งแถวเพื่อจะเดินไปยังที่คนนับหมื่นกำลังนั่งรอภัควัน ออกมาให้เข้าเฝ้า หลวงพ่อวัดดอนเมืองกับท่านพระครูเดินไปพรางสนทนาไปพราง โดยพูดให้ได้ยินกันแค่สององค์ แล้วท่านพระครูคิดว่า คนที่มาในคณะของเรา จะมีกี่คนที่ศรัทธาผู้วิเศษคนนี้ เท่าที่ผมเห็นมีอยู่คนหนึ่งละ ก็คือโยมที่เป็นลูกชายของหลวงพ่อฤาษีเสริฐในอดีตชาติ มีสามคนครับ แต่ไม่เป็นไร กลับไปโรงแรมผมจะบรรยายสรุป สักสามสิบนาที หลังจากทำวัตรเย็นแล้ว ผมจะแผ่เมตตาช่วยพวกเขาให้เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิ มาเป็นสัมมาทิฏฐิ ผมคิดว่าพวกเขามีบุญพอเพราะได้มาแสวงบุญในแดนพุทธภูมิกับคณะของเรา ท่านพระครูพูดอย่างมั่นใจ ดีนะครับ ที่พระมัคคุเทศก์ท่านไม่เลื่อมใสในผู้วิเศษ เกิดท่านเลื่อมใสคงสนุกกันใหญ่ เรียกว่าพากันเข้ารกเข้าพงไปเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นผมคงต้องพลอยเสียชื่อไปด้วย ทำไมล่ะครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองไม่เข้าใจ ก็ท่านชื่อเจริญทิตธรรมโมเหมือนผม คนที่ไม่รู้จักก็คิดว่าเป็นผม สมภารวัดป่ามะม่วงเฉลย พระมัคคุเทศก์พาคณะผู้ปฏิบัติธรรม เดินไปประมาณสามร้อยเมตร จึงบรรจบกับปลายแถวคนที่นั่งกันอยู่ ส่วนหัวแถวนั้นห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร จากนั้น จึงปูอาสนะแล้วนั่ง เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว ท่านพระครูจึงกระซิบกับหลวงพ่อวัดดอนเมืองว่า หลวงพ่อครับ เวลาผู้วิเศษเดินมาถึงตรงนี้ ผมจะทำบริกรรมคาถาไม่ให้เขาเห็นผม เพราะถ้าเห็นแล้วผมไม่ไหว้เขาก็จะโกรธผม คาถาอะไรช่วยบอกผมด้วย เพราะผมก็ไม่อยากให้เขาเห็นเช่นกัน คาถาพุทธคุณถอยหลังครับ ผมจะว่าให้ฟัง แล้วท่านก็ว่าพุทธคุณถอยหลังให้หลวงพ่อวัดดอนเมืองฟัง โดยว่าเป็นเจ็ดวรรควรรคละแปดคำดังนี้ ติวาคะพะโทพุทธนังสา นุตมะวะเทถาสัตถิระ สามธรรมสริปุโรตะ นุตอทูวิกะโลโตคะ สุโนปันสัมนะระจะชา วิโทพุทธสัมมาสัมหังละ อวาคพะโสปิติอิ ผมคงจำไม่ได้ เอาแบบย่อกว่านี้ไม่ดีหรือ หลวงพ่อวัดดอนเมืองต่อรอง ไม่ยากหรอกครับหลวงพ่อ ก็เหมือนเราสวดอิติปิโสเพียงแต่เริ่มจากคำสุดท้าย ไปหาคำแรก อย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้ ถ้าเราอ่านคำสุดท้ายก่อนก็จะกลายเป็นบทสวดพระพุทธคุณเก้านั่นเอง แต่ผมคงจำไม่ได้ภายในเวลาจำกัดเช่นนี้ ขอคาถาสั้นๆไม่ได้หรือครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองยังอยากได้แบบสั้น แต่หลวงพ่อต้องสัญญากับผมก่อนว่า จะท่องคาถานี้ให้ได้ ในภายหลัง เพราะมีประโยชน์มาก มีข้อแม้ว่าเวลาขับรถห้ามท่อง ผมคงไม่ขับรถหรอกครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองพูดยิ้มยิ้ม ถึงคนอื่นขับหลวงพ่อก็ต้องไม่ว่าคาถานี้ เพราะถ้าว่าอาจถูกรถคันอื่นชนเพราะเขามองไม่เห็น ครับ ผมสัญญาว่า จะกลับไปท่องให้ได้ และ จะไม่ท่องขณะขับรถ หลวงพ่อวัดดอนเมืองรับคำอย่างง่ายดาย เพราะอยากได้คาถาแบบสั้น คาถาแบบสั้นคือหัวใจพุทธคุณเก้า หรือที่เรียกว่า นวรหคุณ อันนี้จำง่ายเพราะเอาเฉพาะคำแรกของพุทธคุณเก้าแต่ละข้อ คืออสังวิสุโลปุสะภุพะ แต่ต้องว่าถอยหลัง ด้วยก็คือ พระพุสะปุโลสุวิสังอะ ถ้าเช่นนั้นผมก็จะนั่งบริกรรม นวรหคุณ ท่านช่วยเขียนใส่กระดาษให้ผมได้ไหมครับ เพราะตอนถอยหลังผมคงต้องฝึก ท่านพระครูหยิบกระดาษและดินสอออกจากย่าม แล้วก็เขียนส่งให้หลวงพ่อวัดดอนเมือง ขอบคุณครับ เจ้าอาวาสวัดดอนเมืองกล่าวขอบคุณแล้วก็ท่องอย่างตั้งอกตั้งใจ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเสียงเป่าสังก็ดังขึ้น มีเสียงประกาศก้องเป็นภาษาฮินดีกับภาษาอังกฤษ ซึ่งพระมัคคุเทศก์ฟังรู้เรื่อง ทั้งสองภาษา ท่านบอกคณะผู้แสวงบุญว่า พระควันกำลังออกมาให้ผู้ศรัทธาเข้าเฝ้า ทุกคนยกเว้นพระภิกษุที่มากับคณะผู้แสวงบุญ จึงพากันชะเง้อชะแงไปหาหัวแถวซึ่งยาวเป็นกิโลเมตร และเห็นพระควันเดินมาแต่ไกล ท่านพระครูอยากรู้ว่าพระควันจะพูดจาปราศัย กับผู้ที่มาเข้าเฝ้าอย่างไร จึงต้องดูด้วยตาใน ก็เห็นพระควันหยุดทักทายกับผู้ศรัทธาทั้งหลาย ซึ่งบ้างก็ถวายเงิน บ้างก็ถวายผลไม้ พวกที่ร่ำรวยระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ถวายของมีค่าต่างๆเช่นทองคำ และเพชรนิลจินดา ส่วนคนยากจนที่ไม่มีอะไรจะถวาย ก็จะซบหน้าลงที่พระบาท ซึ่งพระควันจะใช้พระหัตถ์ลูบศีรษะเขาเหมือนปลอบโยนก่อนจะเดินเลยไป ประมาณหนึ่งชั่วโมง พระควัน จึงเสด็จมาถึงตรงที่ท่านกับคณะผู้แสวงบุญนั่งรออยู่ ซึ่งเกือบจะเป็นปลายแถว ท่านไม่จำเป็น ต้องบริกรรมคาถาหายตัว เพราะ ผู้คนเบียดเสียดยัดเยียดยื้อแย่งกันมานั่งบังท่านจนมิด ยังดีที่มีแต่พวกผู้ชายเพราะเจ้าหน้าที่ผู้ชายกับผู้หญิงนั่งคนละฝั่ง มิให้ปะปนกัน ไม่เช่นนั้นท่านคงจะต้องอาบัติเพราะถูกผู้หญิงเบียด ข้อดีอีกประการหนึ่งที่ถูกเบียดก็คือทำให้หลวงพ่อวัดดอนเมืองซึ่งท่านรู้ว่า ยังหายตัวไม่ได้ ถูกปิดบังมิดเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ท่านจึงใช้ตานายดูพระควัน เมื่อเสด็จจนถึงปลายแถวก็เสด็จกลับ ตอนเสด็จมาท่านผ่านแถวผู้ชาย ส่วนขากลับผ่านแถวผู้หญิง ปรากฏว่าพวกผู้หญิงพากันถวายซองมากกว่าพวกผู้ชาย จึงทำให้ภัควันต้องเสียเวลารับซองและเสกของขวัญให้กับผู้หญิงที่ถวายซองทั้งหลาย วิธีเสกของภัควันนั้นไม่ต้องหลับตาว่าคาถา เพียงแต่เอามือคว้าไปในอากาศ ก็ได้ของขวัญมาแล้ว คนที่ถวายมากก็จะได้ของขวัญมีค่ามาก คนที่ถวายน้อยก็ได้ของขวัญราคาน้อย ลดหลั่นกันลงไป ท่านพระครูยังเห็นอีกด้วยว่า บรรดาเศรษฐีมหาเศรษฐีที่มาถวายซองนั้น มีทั้งเศรษฐีตัวจริง และตัวปลอม เศรษฐีตัวปลอมทำหน้าที่เป็นหน้าม้า และซองที่ถวายนั้นก็ไม่ได้บรรจุธนบัตร แต่เป็นกระดาษที่ตัดเท่ากับขนาดธนบัตรจริง ที่ต้องทำเช่นนั้นเพราะรู้กันกับภควันว่าจะต้องเล่นละครสร้างสถานการณ์ เพื่อจะให้ได้มาซึ่งทรัพย์ของบรรดาผู้ศรัทธาที่ขาดปัญญาทั้งหลายเหล่านั้น สตรีผู้หนึ่งเดินมาหาท่านพระครู แล้วคุกเข่ากราบท่านสามครั้ง พูดว่า หลวงพ่อมาด้วยหรือคะ ดีใจจริงๆที่มาเจอหลวงพ่อที่นี่ โยมรู้จักอาตมาด้วยหรือ ท่านถาม สตรีวัยห้าสิบเศษตอบว่า ฉันได้เคยไปวัดหลวงพ่อมาครั้งหนึ่งค่ะ ไปกับเพื่อน อย่างนั้นหรือ แล้วเข้ากรรมฐานด้วยหรือเปล่า กรรมฐานอะไรคะ ถามอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้เข้า ท่านจึงต้องเปลี่ยนเรื่องถาม โยมมาอย่างไร ได้ไปนมัสการสังเวชนียสถานหรือเปล่า ไม่ได้ไปค่ะ ฉันบินตรงจากกรุงเทพมาบอมเบย์เลย หลวงพ่อไปมาเหรอคะ ท่านพระครูพยักหน้าแทนคำตอบ หลวงพ่อดูอะไรนี่ หล่อนพูดพร้อมกับแบมือให้ดู ในมือหล่อนมีแหวนเพชรวงหนึ่ง จะถวายอาตมาหรือ ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม ถวายไม่ได้ค่ะ เพราะเพิ่งได้มาจากองค์พระควัน พระองค์ทรงเสกให้เมื่อตะกี้ พระองค์ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ แค่แกว่งพระหัตถ์ไปในอากาศ ก็ได้แหวนเพชรวงนี้มา พูดอย่างศรัทธาเหลือหลาย ท่านพระครูคิดในใจว่า ถ้าทำอย่างนั้นได้จริง ก็คงไม่เสด็จออกมารับซอง นั่งคว้าอากาศสบายกว่า ท่านรู้ว่าสตรีผู้นี้กำลังมีศรัทธา ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกความจริงแก่หล่อน จึงพูดว่า วันหลังไปคุยกับอาตมาที่วัดป่ามะม่วงนะ เอาแหวนวงนี้ไปด้วย แล้วท่านจึงเดินไปขึ้นรถ พระมัคคุเทศก์นัดหมายให้ทุกรูป ไปรอพร้อมกันที่รถ หลังจากเฝ้าพระควันแล้ว เมื่อขึ้นมาบนรถก็พบหลวงพ่อวัดดอนเมืองกับโยมเสงนั่งอยู่แล้ว เป็นอย่างไรบ้างโยม ท่านทักโยมเสง ดีครับหลวงพ่อ ผมได้ไม่เห็นทั้งของจริง แล้วก็ของปลอม บุรุษวัยเจ็ดสิบตอบ อะไรคือจริง อะไรคือปลอมล่ะ ท่านพระครูถามอีก แดนพุทธภูมิคือของจริง ส่วนพระควันคือของปลอมครับ หลวงพ่อล่ะครับ ได้ของเสกจากพระควันหรือเปล่า ท่านถามยิ้มยิ้ม ท่านได้หรอครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองถามกลับ ผมไม่ได้หรอกครับ เพราะผมไม่ได้ถวายซอง ท่านพระครูตอบ คณะผู้แสวงบุญเดินทยอยกันมาขึ้นรถ ที่มาล้าหลังก็คือสตรีสามคน ที่ตั้งใจมาเพื่อเข้าเฝ้าพระควันโดยเฉพาะ ขึ้นมาในรถแล้วก็พร่ำรำพันถึงองค์พระควันกันอยู่สามคน โดยไม่สนใจผู้ใด เมื่อทุกรูปมากันครบแล้ว คนขับก็ออกรถ นิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมืองบรรยายเรื่องพระเจ้าสุโธทนะต่อค่ะ โยมผ่องใสกล่าวนิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมือง เพราะไม่อยากฟังเรื่องพระควันที่สตรีสามคนกำลังคลั่งไคล้ไหลหลง ตกลงเอาละ ถึงตอนที่พระนางพิมพาเทวีให้ราชบุรุษลาหุนกุมาร เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อทูลขอขุมทอง พระบรมศาสดาพาราหุลกุมารไปพระวิหาร แล้วก็โปรดให้พระสารีบุตรจัดการบรรพชาราหุลกุมารเป็นสามเณร แล้วทูลขอพระพุทธานุญาตว่า แต่นี้ต่อไป เมื่อกุลบุตรผู้ใดแม้ประสงค์จะบวช หากมารดาบิดายังไม่ยินยอมพร้อมใจอนุญาตให้บวช ขอให้ทรงงดไว้ก่อน อย่าเพิ่งให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรนั้น พระบรมศาสดาก็ประทานพรแก่พระพุทธบิดา แล้วถวายพระพรลา พาพระนันทะ และราหุลสามเณรพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สองหมื่นเสด็จนิวัตกลับพระนครราชคฤห์ เป็นอันว่าพระเจ้าสุทโธทนะไม่มีทั้งลูกและหลานสืบราชสมบัติแทน เพราะบวชกันหมด น่าสงสารพระองค์นะจ๊ะ แม่ชีป่วนพูดด้วยความรู้สึกแบบชาวโลกทั่วไป ที่ต้องการมีลูกหลานไว้สืบเผ่าพันธุ์ ท่านพระครูจึงอธิบายว่าที่แม่ชีพูดมาก็ถูก แต่ถูกในแง่โลกิยะ ทว่าพระพุทธองค์ทรงมองในแง่โลกุตระ หมายความว่าอย่างไรจ๊ะ หมายความว่าทรงมองคนละแง่ คือพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงมองแบบทางโลก แต่พระพุทธองค์ทรงมองแบบ เหนือโลก พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือ มองทางโลกกับมองทางธรรม การที่พระพุทธเจ้าทรงให้พระอนุชาและพระโอรสบวช เพราะทรงต้องการให้หลุดพ้นจากทุกข์เหมือนพระองค์ เอาละถ้ายังไม่เข้าใจค่อยไปถามต่อภายหลังทำวัตรเย็น นิมนต์หลวงพ่อบรรยายต่อครับ ท่านพระครูนิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมือง สรุปว่าในพรรษาที่สอง ที่พระบรมศาสดาเสด็จกรุงกบิลพัส เกิดผลสำเร็จทางธรรม คือพระพุทธบิดาสำเร็จพระอนาคามี พระนางมหาประชาบดี และพระนางพิมพาเทวี เสด็จเป็นพระโสดาบัน คำว่าพระในที่นี้แปลว่าผู้ประเสริฐ แปลมาจากคำว่าอริยะ ส่วนพระนันทะและพระราหุลได้เป็นภิกษุและสามเณร ต่อมาเศรษฐีชื่อสุทัตตะ ก็ได้สร้างพระเชตวันถวาย และนิมนต์พระองค์ไปประทับที่พระเชตวัน นครสาวัตถี ซึ่งพระองค์ประทับจำพรรษา อยู่ที่เมืองนี้รวมยี่สิบห้าพรรษา ดังที่พระมัคคุเทศก์และท่านพระครูได้บรรยายมาแล้ว หลวงพ่อวัดดอนเมืองสรุปเหตุการณ์ก่อนที่จะบรรยายต่อ ในพรรษาที่ห้าแห่งการบำเพ็ญพุทธกิจ พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณคูถคารศาลาป่ามหาวัน ใกล้พระนครเวสาลี ทรงทราบว่าพระพุทธบิดาทรงประชวรหนัก ด้วยพระกตัญญูกตเวทิตาธรรมของพระองค์ จึงเสด็จไปทรงเยี่ยมพระพุทธบิดาณนครกบิลพัส สาวกเป็นอันมากตามเสด็จ รวมทั้งพระอานนทเถระ พระนันทเถระ และสามเณรราหุล เมื่อเสด็จถึงทรงถวายการพยาบาลพระพุทธบิดา ซึ่งกำลังได้รับการบีบคั้นด้วยอาพาธกล้า เกิดทุกขเวทนาอย่างรุนแรง มีพระอาการทุรนทุรายหมดสติ พระผู้มีพระภาคทรงยกพระหัตถ์ตั้งพระทัยอธิษฐานจิต บำบัดโรคาพาธ แล้วทรงลูบลงที่พระเศียรพระเจ้าสุทโธทนะ อาพาธกล้าก็ทุเลาลง ด้วยพระบารมี พระนันทเถระยกพระหัตถ์ลูบที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระราชบิดา อาพาธกล้าข้างขวาก็ทุเลาลง พระอนุนทเถระ ยกพระหัตถ์ลูบที่พระหัตถ์เบื้องซ้ายของพระปิตุรา อาพาธกล้าก็กลายเป็นคลายลง พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงพระสำราญพระกาย คลายจากทุกขเวทนาอันสาหัส ทรงลุกขึ้นประทับนั่ง ถวายบังคมพระบรมศาสดา ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่เสด็จมาทรงอนุเคราะห์ พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธบิดาให้บรรลุอรหันต์ พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงพิจารณาเห็นธรรมายุของพระองค์ ถึงเวลาอวสานการเพียงนั้น จึงทูลลาพระบรมศาสดา และ ลาพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสิ้นทั้งมวล แล้วปรินิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพาน คือนิพพานไม่มีอุปธิเหลือ ถ้าบรรลุนิพพานแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่เรียกว่าอุปาทิเศษนิพพาน ข้อความ ควรสังเกตก็คือ ที่อาตมาบรรยายนี้ นำมาจากหนังสือของท่านเจ้าคุณชอบ อนุจารีเถระ ซึ่งท่านเป็นราชบัณฑิต ท่านเขียนโดยอ้างอิงพระไตรปิฎก ในอรรถกถาซึ่งแต่งขึ้นเพื่ออธิบายพระไตรปิฎกอีกชั้นหนึ่ง แสดงว่าพระเจ้าสุทโธทนะเสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดวันจึงปรินิพพาน อันนี้ก็ขอให้ผู้ฟังพิจารณาเองว่าจะเชื่อหลักฐานใด และหลวงพ่อเชื่อพระไตรปิฎกหรืออรรถกถาครับ โยมเสงถาม อาตมาเชื่อคัมภีร์ปฐมภูมิ ส่วนอรรถกถาเป็นคัมภีร์ทุติยภูมิที่แต่งขึ้นมาอธิบายต้นคัมภีร์ปฐมภูมิ อีกประการหนึ่ง ในพระไตรปิฎกก็แสดงไว้ว่า ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์หากบรรลุอรหัตผล จะต้องบวชในวันนั้น หากไม่บวชจะต้องปรินิพพาน เช่นท่านพาหิยะ จารุจีริยะเถระ และสันตติอมาตย์เป็นต้น พระเจ้าสุทโธทนะก็เช่นกัน ในเมื่อพระองค์ไม่ได้บวช ก็จะต้องปรินิพพานในวันนั้น อาจจะยกเว้นเพราะทรงเป็นพุทธบิดาก็ได้นะครับ พระคุณทศแสดงความเห็น เจ้าอาวาสวัดดอนเมืองจึงอธิบายว่า พระพุทธศาสนาสอนความจริงที่เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎธรรมชาติ ไม่ได้มียกเว้น กฎธรรมชาติมีอยู่ก่อนการอุบัติของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แม้พระพุทธองค์ก็ทรงอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติเช่นเดียวกัน กับพระพุทธบิดา จึงไม่มีข้อยกเว้น รถแล่นมาถึงโรงแรมที่พัก พระมัคคุเทศก์ประกาศให้ญาติโยมไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรม จากนั้นจึงมาพร้อมกันที่ห้องประชุมโรงแรมเพื่อทำวัตรเย็น และฟังธรรมบรรยายเป็นวันสุดท้าย วันรุ่งขึ้นคณะผู้แสวงบุญจะเดินทางกลับประเทศไทย โดยบินตรงจากบอมเบย์ไปกรุงเทพ ส่วนพระมัคคุเทศก์กับแม่ชีป่วนก็จะกลับพุทธคยาโดยรถไฟ เมื่อพระและคฤหัสถ์มาพร้อมกันที่ห้องประชุม ท่านพระครูจึงนำทำวัดสวดมนต์ เสร็จแล้วจึงให้นั่งภาวนาคนละยี่สิบนาที แล้วจึงแผ่เมตตา ท่านตั้งใจแผ่เมตตาให้สตรีสามคนที่ติดใจ ไหลหลงองค์พระควันถึงกับนัดกันว่าจะมาอีก แผ่เมตตาเสร็จท่านพระครูจึงพูดขึ้นว่า เอาละพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วใครมีอะไรสงสัยอยากถามอาตมา หรือถามหลวงพ่อวัดดอนเมืองก็ถามได้ หรือถ้าใครง่วงจะไปนอนก็เชิญตามสบาย แม่ชีง่วงหรือยังล่ะ ท่านถามแม่ชีป่วน ไม่ง่วงจ้ะ ฉันอยากฟังหลวงพ่อเล่า นานๆจะได้พบพระที่เก่ง เกือบๆท่านเจ้าคุณอาจารย์ แม่ชีตอบอย่างศรัทธาในท่านพระครู ฉันไม่ง่วงจ้ะ จะอยู่ฟังเป็นเพื่อนแม่ชี โยมผ่องใสพูดขึ้น สตรีสามคนคิดจะลุกออกไปในตอนแรก เมื่อเห็นผู้สูงวัยกว่าทนง่วงได้จึงต้องฝืนใจอยู่ต่อ เป็นอันว่าไม่มีผู้ใดลุกออกไปนอน เป็นอย่างไรบ้าง ใครอยากกลับมานมัสการสังเวชนียสถานอีก ท่านพระครูถาม ทุกคนยกมือยกเว้นสตรีสามคน ใครอยากจะมาเฝ้าพระควันอีก ทุกคนไม่ยกมือยกเว้นสตรีสามคน ทำไมถึงอยากมาล่ะโยม ท่านถาม เพราะพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาต่อมนุษย์ทุกชาติทุกภาษา และพระองค์ก็ทรงมีอิทธิปาฏิหาริย์ พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ไปในอากาศ แล้วก็ทรงคว้าแหวนเพชรมาให้ผู้หญิงคนที่นั่งติดกับฉัน และโยมไม่ได้บ้างหรือ ไม่ได้ค่ะเพราะฉันไม่ได้ถวายซอง คราวหน้าจะนำซองมาถวายเพื่อจะได้แหวนเพชรที่พระองค์เสกให้เหมือนผู้หญิงคนนั้นบ้าง หล่อนตอบ ก็ไหนโยมบอกว่าท่านกรุณามวลมนุษย์ทุกชาติทุกภาษา โยมก็น่าจะได้แหวนเพชรจากท่าน ถึงแม้ไม่ได้ถวายซองก็ตาม จริงไหม หล่อนไม่ตอบ สตรีอีกสองคนก็เพิ่งมองเห็นความจริงข้อนี้ ศรัทธาที่มีต่อพระควันเริ่มเสื่อมถอยโดยง่าย ท่านพระครูเล่าเรื่องที่ท่านคุยกับพระอินเดีย แต่ไม่ได้บอกเรื่องที่ท่านให้ทุนการศึกษาแก่พระรูปนั้น แล้วก็สรุปว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพึ่งตนเอง ไม่หวังพึ่งสิ่งภายนอก ถ้าโยมเป็นชาวพุทธแท้ก็ต้องปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอน ถ้าอยากรู้ว่าพึ่งตนได้ทำอย่างไร ก็ให้ไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง อาตมายินดีต้อนรับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วย ทุกอย่างฟรีหมด เพราะอาตมารู้ว่าคนไทยชอบของฟรี ท่านเน้นคำว่าฟรี และหลวงพ่อแจกแหวนเพชรด้วยหรือเปล่าคะ นางสาวสายใยรักถามยิ้มยิ้ม แจกสิ อาตมาแจกเพชรให้คนละหนึ่งกิโล แต่เป็นเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนนะ ให้โยมนำกลับไปเจียระไนเองที่บ้าน ท่านพระครูตอบยิ้มยิ้มเช่นกัน ท่านรู้ว่าขณะนี้ที่วัดป่ามะม่วง มีคนนับร้อยมารอรับแจกเพชร หนึ่งในจำนวนนั้นคือแม่เชิญศรี มารดาในอดีตชาติของท่าน หล่อนกำลังประสบกับความทุกข์อย่างหนักหนาสาหัส นอกจากท่านไม่มีผู้ใดช่วยหล่อนได้ ท่านจำเป็นจะต้องช่วย เพราะเป็นเรื่องของความหลังในสังสาร แม้ท่านจะตัดความหลงในสงสารได้แล้ว แต่ความหลังในสังสารท่านตัดไม่ได้ ยังต้องมีลมหายใจอยู่ตราบใด ก็ถือว่ายังตัดไม่ได้ตราบนั้น